ชายผู้โดนปฏิเสธถึง หนึ่งพันเก้า ครั้ง ประวัติผู้พันแซนเดอร์ ผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด KFC พันเอกฮาร์แลนด์ เดวิด แซนเดอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อของผู้พันแซนเดอร์ เป็นผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด และเจ้าของสูตรไก่ทอด KFC ที่มีสาขาอยู่ทั่วโลก เดิมเขาประกอบอาชีพหลายอย่าง และมักจะล้มเหลวอยู่เสมอ แต่ในบั้นปลายของชีวิต ผู้พันแซนเดอร์ได้กลายเป็นมหาเศรษฐี เพราะการขายไก่ทอดจนมีชื่อเสียงไปทั่วโลก เรื่องราวของผู้พันฮาร์แลนด์ แซนเดอร์ ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เพราะเขาได้พิสูจน์ว่าความขยันหมั่นเพียร ความทุ่มเท และความเอาจริงเอาจัง พร้อมๆกับการทำงานหนัก ไม่เกี่ยงว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ แซนเดอร์เกิดเมื่อวันอาทิตย์ แซนเดอร์เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ที่ฮาร์ลีเวลลี ฮาร์ลีวิล อินเดียนา สหรัฐอเมริกา โดยเขาเป็นลูกชายคนโตจากลูกทั้งสามคนของไวเบอร์เดวิดและมาร์กาเร็ตแอนแซนเดอร์ พ่อของแซนเดอร์ได้เสียชีวิตลงตั้งแต่เขาอายุเพียง ห้า ปี แซนเดอร์ได้อาศัยอยู่กับแม่มาโดยตลอด และได้เรียนรู้วิธีทำอาหารจากแม่ที่ต้องทำอาหารเลี้ยงน้องๆของเขา แซนเดอร์มีฝีมือด้านการทำอาหารมาก เขาสามารถชนะเลิศการประกวดทำอาหารประจำหมู่บ้าน เมื่อมีอายุเพียง เจ็ด ปีเท่านั้น แต่ด้านการเรียนของเขาอาจไม่ราบรื่นนัก เมื่อเขาต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน โดยเรียนไม่จบ แซนเดอร์ต้องทำงานหาเงินช่วยครอบครัวตั้งแต่อายุเพียง สิบ ปี ตั้งแต่ทำงานในฟาร์มใกล้บ้าน เป็นคนขายประกัน พนักงานดับเพลิง ในตอนอายุ สิบเจ็ด ปี เขาตกงานติดต่อกันถึง สี่ ครั้ง ในช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี เขาประกอบอาชีพเป็นคนขายตั๋วรถไฟ แล้วก็ล้มเหลว แต่เขาก็ยังต่อสู้กับชีวิตด้วยการสมัครเข้าเป็นทหารในกองทัพ แต่ชีวิตทหารของเขาก็ไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ ในภายหลังเขาพบว่าสิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือการทำอาหาร ดังนั้นก่อนจะก่อตั้ง KFC แซนเดอร์ได้เพียรพยายามทำธุรกิจร้านอาหารมานานหลายปี ด้วยชีวิตที่ขัดสน หลังจากการเกษียณ เขาได้รับเงินบำนาญเพียง หนึ่งร้อยห้า เหรียญ ประมาณไม่ถึง สี่พัน บาท และด้วยเงินบำนาญอันน้อยนิดนั้น เขาได้ตัดสินใจทำไก่ทอดขาย โดยเขาได้ลงทุนนำเงินบำนาญไปซื้อกล่องเปล่าและไก่จำนวนหนึ่ง แล้วลงมือคิดค้นสูตรไก่ทอดจนสำเร็จ โดยสูตรลับไก่ทอดของเขามีเครื่องปรุงเป็นเครื่องเทศต่างๆถึง สิบเอ็ด ชนิด เขาได้สร้างร้านไก่ทอด KFC ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่ออายุได้ หกสิบห้า ปี แต่แล้วร้านอาหารแห่งแรกของเขาก็ประสบปัญหาเนื่องจากเกิดการตัดถนนสายระหว่างรัฐที่ เจ็ดสิบห้า Interstate เจ็ดสิบห้า ทำให้คนไม่เดินผ่านถนนท้องถิ่นมาที่ร้านของเขาเหมือนเดิม เมื่อเกิดวิกฤตมีคนมากินอาหารน้อยลง ผู้คนเริ่มหันไปนิยมถนนสายใหม่ สุดท้ายร้านอาหารของเขาก็ต้องปิดกิจการลง แม้วัยของเขาจะเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว แต่เขาก็ได้เริ่มต้นเดินทางไปเสนอขายสูตรไก่ทอดของเขา เพื่อหาคนซื้อแฟรนไชส์ เขาใส่สูทสีขาวที่ยับ เดินทางด้วยรถเล็กๆ ไปเสนอขายสูตรไก่ทอดที่เขามี เขากินไก่ของเขาและนอนในรถคันนั้น เดินทางร่อนเร่ร่อนแรมไปทุกรัฐของสหรัฐอเมริกา เขาได้ตระเวนไปเคาะประตูตามบ้านและร้านอาหาร เพื่อเสนอขายสูตรไก่ทอดของเขา แต่เขาก็ถูกปฏิเสธ รวมทั้งสิ้นถึง หนึ่งพันเก้า ครั้ง แต่ทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ แซนเดอร์ก็ไม่เคยย่อท้อ เขาจะถามตนเองว่า ในครั้งหน้าฉันจะนำเสนอมันให้ดีกว่าเดิมได้อย่างไร และด้วยทัศนคตินี้ทำให้เขาสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ในที่สุดเมื่อผ่านไปสองปี การนำเสนอขายสูตรไก่ทอดของเขาในครั้งที่ หนึ่งพันสิบ ก็ประสบความสำเร็จ และแม้จะได้รับการตอบรับแล้ว แต่ชีวิตเขาก็ไม่ได้สวยหรู ในช่วงแรก เขาได้รับส่วนแบ่งจากการขายไก่ทอดเพียงชิ้นละหนึ่งนิกเกิล เป็นหนึ่งในยี่สิบของเงินหนึ่งดอลลาร์ หรือประมาณสองบาทเท่านั้น แต่ด้วยความอร่อยของไก่ทอดสูตรลับเฉพาะของผู้พันแซนเดอร์ ก็มีผู้นิยมชมชอบในไก่ทอดของเขา และทำให้มีสาขา KFC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในตอนอายุ หกสิบห้า ปี เขาเหมือนเป็นอนุสรณ์แห่งความล้มเหลวที่ยังมีชีวิต แต่ในวัย แปดสิบห้า ปี เขากลายเป็นเศรษฐีพันล้าน และเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก มีผู้คนให้เกียรติเขาทั่วประเทศ เรื่องราวชีวิตของผู้พันแซนเดอร์ เป็นอีกบทบาทหนึ่ง และเรื่องราวของความสำเร็จที่ได้รับคำยกย่องจากคนทั่วทั้งโลก เขาได้พลิกชีวิตตนเองกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน และร้าน KFC ก็ได้เติบโตดีอย่างต่อเนื่อง จนได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง จนแซนเดอร์ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ว่าการรัฐเคนตักกี้ให้เป็นพันเอกฮาร์แลนด์เดวิดแซนเดอร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบห้า ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แซนเดอร์ได้พัฒนาบุคลิกของเขาให้เป็นสัญลักษณ์ของกิจการ โดยเขาไว้แคระเพา เคราแพะ แล้วย้อมหนวดและเคราเป็นสีขาว และผูกไทเป็นเส้น สตริงไท เขาไม่เคยปรากฏตัวต่อสาธารณะในรูปแบบการแต่งกายอื่นๆ ในช่วง ยี่สิบ ปี หลังของชีวิตเขา โดยในช่วงฤดูหนาว เขาใส่ชุดผ้าขนสัตว์หนา และในฤดูร้อน เขาใส่เสื้อผ้าทำจากฝ้าย แต่ทั้งหมดก็เป็นแบบเดียวและมีสีขาว เขาย้อมหนวดและเคราเป็นสีขาว เข้ากับสีผมและเสื้อผ้า และนั่นเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนจำได้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ผู้พันแซนเดอร์ได้ขายกิจการไก่ทอดเคนตักกี้ให้แก่กลุ่มนักลงทุนมืออาชีพที่มีแจ็ค แมสซี่ และจอห์น ไว บราวน์ จูเนียร์ เป็นแกนนำ และเพื่อรักษาไก่ทอดเคนตักกี้ให้คงคุณภาพและรสชาติแบบดั้งเดิม จึงมีการเปิดศูนย์ฝึกอบรมแห่งชาติของ KFC ขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยมีผู้พันแซนเดอร์เป็นผู้ตรวจสอบการรักษารสชาติของไก่ทอดเป็นหม้อแรกจากพีท ฮาร์แมน ผู้ที่ได้แฟรนไชส์เป็นรายแรก ในเดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แพทย์ได้ตรวจพบว่าแซนเดอร์ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวและโรคปอดบวม ทำให้แซนเดอร์เสียชีวิตลงในวัย เก้าสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่หลุยส์วิลล์ รัฐเคนตักกี้ สหรัฐอเมริกา ศพของแซนเดอร์ได้ฝังไว้ที่สุสานเคฟฮิลล์ในเมืองหลุยส์วิลล์ ซึ่งหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ร้านอาหารของเขาก็ยังคงได้รับความนิยมจากลูกค้า โดยเฉพาะในปัจจุบันร้าน KFC ก็มีสาขาต่างๆ เกือบ สามหมื่น สาขาทั่วโลก อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับ คิดว่าการที่เราถูกปฏิเสธมาเป็นเวลานาน เป็นพันครั้งนะครับ บางคนก็อาจจะยอมแพ้ไปเสียแล้ว แต่สำหรับผู้ชายที่ชื่อผู้พันแซนเดอร์คนนี้ก็สามารถทำสิ่งที่เขาฝันได้สำเร็จในครั้งที่ หนึ่งพันสิบ ครั้งนะครับ โดยสามารถที่จะเสนอขายสูตรไก่ทอด KFC ให้กับ ลูกค้าได้สำเร็จนั่นเอง แล้วก็สามารถปัจจุบันก็สามารถขยายแฟรนไชส์ไปมากมายนะครับ ตัวเลขว่าเกือบ สามหมื่น สาขาทั่วโลกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเลขของปีพุทธศักราชอะไร แต่ปัจจุบันที่เห็น แม้แต่ในประเทศไทยก็มีสาขาอยู่เกือบทุกห้างเลยทีเดียว นะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ชายผู้โดนปฏิเสธถึง หนึ่งพันเก้า ครั้ง ประวัติของผู้พันแซนเดอร์ ผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด KFC ครับ